นี่ไงมาแล้วตัวเล็ก
มานี่มานี่ นี่มานี่ สวัสดียาหรือยังลูก
สวัสดีครับลูก นี่มีคนถามหาหนูอยู่ในไลฟ์ว่าหนูไปไหน
นี่ แซ่บอยู่บ่ลูก
อะไรนะ อะไร
อย่าขีดแตกนะลูก
เมื่อกี้ไปซื้ออะไรบ้างลูกไหนโชว์สิโอ้ย
ไหนได้ได้อะไรมาให้พ่อได้อะไรมาให้พ่อ
ลูกชุบเหรอลูกชุบ ได้อะไร
พี่จ๋าล่ะ พี่จ๋าล่ะ
อะไรห้าตัวลูก
พี่จ๋าล่ะ
หิ้วใส่ถังมา มันกระโดดจะออกจากถังอยู่แล้วอะ
เออ
แสดงว่ายังไม่ถึงคิวแต่งหน้ารอแล้วค่อยแต่งแต่งตัวทีหลังนะ
เนี่ยมากิน ทุเรียน
ป้ามึงถือมาจะสั่นเลยบ่ละ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ มันทำเป็นตัวอะไร มันทำเป็นตัวอะไรอ่ะ
เอาจะปวดสิพ่อดอก
หนอนปะ
มันมาโดดบ่
ใช่ไหม เนาะ เฮ้ยจริงเหรอแล้วนี่คืออะไรอ่ะลูก
มันสิบ่สดพะนะ
มันคืออะไรมันคือตัวหนอนปะลูก
ของหวาน
ไม่เอา
ขนมหวาน
ลูกชุบ
ไม่เอา ไม่พ่อกลัวหนอนไง
อย่าไปแกล้งพ่อดิลูก
ไม่กลัวไม่กลัวนี่พ่อไม่กลัวหรอก
เออ
เขาเอามาให้พ่อโดยเฉพาะ
อ่ะหนูกินเองเลย
ยี่หลายกินเลยบอกว่ากิน
พ่อกลัว
ไม่เอาไม่เอา
เอ๊ะกินให้ลูกดูหน่อย
เอาเอาตัวอื่น มันมีอะไรบ้าง อันนั้นตัวอะไรลูก อ๋ออันนี้เห็ดใช่ไหม
อ๋อ โอ้ยเนาะ
นี่ครับทุกคน อันนี้ซื้อมาประมาณห้าตัวแน่นอนเลย ก็จะมีน้ำจิ้มมาให้เนาะห้าถ้วยแล้วก็ปลาหมึก
บอกดิ ไม่ใช่หมึกช็อตแล้ว
หนูลองยังหนูลองยัง จริงเหรอ หมึกช็อต ไหน โอ๊ย จริงมาเนี่ย เฮ้ยเขาคือเขาใส่ถังนี้มาให้เลยเหรอลูกว้าวอาย
โอ้ยตาย
อายใจกล้ากว่าเราอีกอะ
คือตัวไงแต่ลูกพอจะกินจังไหนไว้ตายเมื่อเราแหม
อ่ะ
อร่อยเหรอ
หนูกินเลยเหรอหนูหนูจะกินโชว์เหรอลูก
โอ้ยเนาะ
อันนี้
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ถือให้
มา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  เอาจริงดิ
โอ้ยมันกับว่าได้ดูดน้ำจิ้มแล้วเนาะจัง
มัน ทำไมมันขี้ดื้อขนาดนี้ โอ้
ยังคิดอยู่เฮียว่าได้หลานสาวหรือหลานชาย
อ่ะ หลานชายอะไรอย่างเงี้ย เอาละ
มันคุยแล้วลูก
หนูไม่หนูหนูทำไงหรอ
ปั๊มหัวใจมันก่อน
ปั๊มหัวใจมาก่อนนี้ โหดจริงๆอันนี้ใช้พ่อกินมันตายเลย มันตุยแล้ว
กินจะได้ตีแซ่บมาเดี๋ยวมันมาดูดน้ำจิ้มนี่ดิ
ไม่มันเพิ่งมันเพิ่งค่อยหิ้วมากว่าจะถึงไง
เออ
อ๋อ
มันกระโดดกระโดด
ทำไมแม่ให้มันทำไมแม่ให้มันดูดตั้งแต่แรกล่ะ
เอออ๋อมันตายหมดเลยอ่ะ
ตายเหมือนหลดจมพวกบอก
ตายเกลีย
มันโดดนะ
ตัวละกี่บาทลูก เก้าสิบเก้าบาท
ถึก
มีกันไกลไหม กันไกล
กันไกล ไม่มี
พ่อกินไม่ได้หรอกอย่างนี้พ่อกลัว
เออ
บอแมนจะต้องกินก่อนแล้วก็เอาลงไปจุ่มแล้วก็กินอีก
ไม่รู้จะกินจริงๆเหรอ
ลองเบิง
ใช่ไหมเอาโอเคไหม
เดี๋ยวมันต้อง
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งห้าพันท่านนะครับ
จะพ้นก่อน
ห้าพัน
ไว้มาดิ
โอ
เย้อะมาก แต่เราสิกินเมืองสองแต่ว่ามันไม่ได้ช็อตเดียวครับตอนนี้
มันมันตายแล้วมันตุยแล้วมันเลยไม่ดูดน้ำจิ้ม
แมน
ก็ต้องใช้เป็นการจิ้มน้ำจิ้มเอา
มันกระโดดไง
มีกันไกลไหมแม่
ฮะ
เมียไก่บอ นี่แหละครับ
กันกันไกลเรามีอยู่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยล่ะลูกซื้อมึกสอนมาให้พอ
มาละ น้องเอ้ย คือลูกสาวคือแบบ ขี้ดื้อมากอ่ะ
ดื้อมาก
วันนี้อยากเล่นน้ำ
ว่า ว่าก็ตายนี่จะ
อ่า
พ่อพ่อบังคับให้กินกุ้ง
ได้มาแข็งเร็วแถวบัน
อ่า
ไม่อยากกินกุ้ง
จะเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำ
อาอายมาดูพ่อเหรอลูก
ยี่ล่ะเอามียาแตงหากันไก่มาดูลูก
อ่ะ อ่า <laughs> ปาด แอบจิ้มต่อ
แล้วจุ่มอีก แค่ดีครับ
เฮียไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร เป็นไร ก็ได้อยู่
เป็นไงฮะรสชาติ
อร่อยอยู่ครับ
อร่อยอยู่เนาะ มันจะมันจะสดอ่ะมันจะเนึบ
หมึกช็อกไม่ใช่หมึกช็อต
มึกไตแล้วพี่น้องพี่น้องอย่ามาผมกินสดๆนั่นนี่ ตายจนผู้นำพังรวงนะครับ เฮียหน่อยนะรักมากค่ะ
ขอบคุณครับ อาอายจะกินด้วยไหมลูกอ่ะมาแล้วมาแล้วกันไกลมาแล้ว อาอายต้องกินด้วยแล้วล่ะ เอาไหมอาอายไหมลูก
ไอกินแล้วใช่ไหม ฝากใครนะ
ฝากสนุก ไปมุมนู้นดีกว่า
เออเอา
เป็นเรื่องสนุกของอา
ขี้ดื้อน้อย ตัดแล้วก็เทน้ำจิ้มใส่
เอางั้นเลยเหรอลูก เอาเอาไปฝากคนอื่นโอเค นี่
<laughs>
อร่อยไหมลูก
เทน้ำโค้กด้วย เป็นไง
แค่แค่ได้กลิ่นน้ำจิ้มก็เหงื่อแตกแล้วว่าโอ้โหความเผ็ด อ่ะนี่อย่างนี้ ไปละไอตัวอ๋อ
อะไร
อันที่ไปกินมาที่ร้าน
อ๋อ
เขากล้ากินอ่ะ กินทุกคนโดนก็กิน แม่มีคลิปเดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวเขาไปเอา เอามึกใส่ไปมานี่มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่น้อง เอาแล้วอันดำๆมันไปไหนไม่เห็นอ่ะ
อะไร
นี่มันเป็นหมึกนั่นน่ะ
ที่มันพ่นออกมาเหรอ มันตายมันสิพ่นได้ยังไง
มันก็จะมาอยู่ในโตมัน
มันพ่นออกนี่แล้ว เออ มันคายโตเด้